ครับผมสวัสดีครับผมมาแล้วครับกับชุดโปรโมชั่นช่วง ชุดโปรโมชั่นช่วงหน้าฝนครับผมครับชุดนี้ก็ถือว่าเป็นโปรโมชั่นหนึ่งชุดที่เราจัดให้ครับชุดนี้ 29,900 บาทเท่านั้นพิเศษอีกเบส18 นิ้วกลาง2นิ้วอีกต่างหากถือว่าทีเด็ดอีกหนึ่งชุดครับ ผมมาชมกันว่าชุดนี้ผมให้อะไรไปบ้างครับผมครับอุปกรณ์ที่ได้ตอนนี้ชุดแรกก็คือครับ power ครับขับเบสขับกลางแบบใสๆแน่นๆไปเลย1แท่นครับแล้วก็ power มีคอร์สในตัวต่างหากครับผมครับอุปกรณ์เพิ่มไมค์ลอยครับได้ไปด้วย1เครื่องก็มี2ไมค์เหมือนกันครับผมครับปลั๊กไฟครับในการใช้งานสะดวกสบายครับผมครับเสียบไฟที่ไหนก็สามารถใช้งานได้เลยครับผมครับพร้อมด้วยฟังก์ชัน mix อีก1ตัว mix ที่ครบทุกอย่างว่าเป็น EQ ก็มาครับเอฟเฟกก็มาครับบลูทูธก็มาในช่อง mix ปรับเบสปรับกลางปรับแหลมได้อีกครับผมครับชุดนี้เราให้ rack ไปด้วยครับเพื่อความสบายในการใช้งานครับอุปกรณ์สายเราเก็บให้หมดครับผมไปถึงเสียบไฟเส้นเดียวสายลำโพงเข้า2เส้นก็สามารถดังได้แล้วสำหรับตัวนี้ครับผมครับป่ะจะพาชมตู้ครับผมครับตู้ครับเราก็จัดให้ bandpass 18 นิ้ว 2 ใบครับในตู้เป็นดอก 18 นิ้วกันเลยทีเดียวสำหรับตัวนี้ครับผมครับได้เสียงที่หนักแน่นและความแรงมากพอสมควรสำหรับ bandpass ตัวนี้ครับผมครับพร้อมด้วยเสียงกลางครับ AB 12.1 ตัวใหม่ล่าสุดของเราครับหน้าตะแกรงปั๊มข้างในมีดอก 12 นิ้ว 1 ดอกแหลมอีก 1 ดอกถือว่าเป็นสินค้าอย่างรุ่นที่เรามานำเสนอครับตัวนี้ตู้เปล่าราคา 2,500 บาทเท่านั้นครับจะพูดไม่ใส่ขาตั้งได้หมดสำหรับตัวนี้ครับผมครับเป็นไงครับในชุดถือว่าได้ใหญ่พอสมควรด้วยเป็นเบส18 นิ้วกลาง2นิ้ว power ไมค์ลอยปลั๊กไฟ mix ครบจบในชุดเดียวพร้อมด้วยชุด rack ในราคา 29,900 บาท
จุดบั้งไฟให้ทะยานขึ้นป่าบวงสรวงเทวาองค์พระยาแทนเสียงบังไฟขึ้นฟ้าบนบอกเทวาบนเทบนเท บังไฟไม่ขึ้นฟ้าเอาคนลงมาลงตมลงตม ตมลงตมลงตมบังไฟสุขสมบรมเฮฮาจุดบังไฟขึ้นฟ้าบนบอกเทวาบนเทลงมา ที่เทลงมาลงมาลงมาให้หน้าน้ำพงน้ำพงน้ำพงที่ต้องน้ำเปียงน้ำเปียงน้ำเปียงให้มีน้ำเปียงน้ำเปียงน้ำเปียงเปียกบนมนฟ้า จากพระยาแทนโอ้ฮะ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 โอ้ รวมสืบสานบุญประเพณีบุญบังไฟน้ำกันครับ